อาเซฮัลโหลวันนี้เราจะมาเล่นเกมผีหัวอืมอะไรแหละ <laughs> เออเกมนาซูพอดี ไหนดูสิโอ้โห แกนนี่ชัดๆเลย นี่ห้องนี้ถ้ามีคนอยู่ด้วยมันจะดีมาก อ้าวไม่มีใครอยู่แล้วงั้นไปห้องนี้ ห้อง love love นะครับผม ก็ห้องหัวใจอะไร รอรอรอต่อไป ก็ได้แต่รอโอ้ยเบาเสียงหน่อยก็ได้ ตุ๊บ Where the ball where the ball อืม โอเคเล่นชิวๆ ตุ๊ตู ไหนไอ้ซอมบี้หัวโปะเออ เฮ้ย มันเล่นไปทุบบ้านที่ไม่มีเตียงก่อนเลยเหรอ โหดจัดจัด พี่แกโหดจัดจัด บ้านไหนไม่มีเตียงพี่แกเอ้ยบ้านไหนไม่มีไม่ได้ปิดประตูพี่แกเข้าไปข่วนเลยเหรอ พี่แกโหดจัดรัสเซียมากๆเลยนี่ เก็บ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 ตังก็รอเลยเก็บตังเก็บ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 ตังเก็บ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 ตังเก็บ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 ตัง เฮ้ยเงินแกเด้งช้าแท้เนาะ อ่าหลับก่อนนะโอเคเข้ามาแล้ว สี่หนึ่งสี่สี่สองแปดสี่สามสิบสามสี่สี่หกสี่ห้า สี่ สี่แปดสามหกใช่ป่าวะ เออวะตกยิ่งตกคณิตอยู่ <laughs> ยิ่งตกการท่องสุคูณอยู่ เดี๋ยวสุคูณน่าจะเริ่มมั่วแล้วล่ะ ชามังเอเทมาเปิดไปดาปังเช้า เก็บตัง ตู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  เฮ้ยเอ้ยใกล้มาละ อะโต โชเดโชเดเอ้ยไปดูบ้านเพื่อนเอ้าเอ็งฆ่าเพื่อนตูเลยเหรอ ไปไหนไปไหนขออย่างเดียวอย่ามาบ้านตูขออย่างเอา นึกว่าผีเดินผ่านเมื่อกี้คือบ้านเพื่อนนะเนี่ยสรุปบ้านตัวเองนี่หว่า ไหนเพื่อนคนไหนกำลังโดนตีนะเมื่อกี้ลืมมองพ่อ สู้มันเพื่อนอย่าให้ผีหัวอืม อย่าให้ผีอามาแกนนี่ฆ่าได้นะ ผีอามาแกนนี่ไอ้อย่างวะเนี่ยชื่อปนกันไปเวิร์ดเลียวเบิร์ดเลียวเบิร์ดเลียว ซ้ำ โอเคจัดมา ขั้นหนึ่ง เราจะไม่ซื้ออะไรเด็ดขาดระหว่างนี้ถ้าซอมบี้ผียังไม่ ซอมบี้วัตตา ยังวันนี้ซอมบี้ยังวันนี้มาได้ไง โอเคจะไม่ซื้ออ้าวเพื่อนแตก เกินปุยมุยเกินปุยมุย ผีตัวนี้มันเกินปุยมุยอ้าว แปดบาทก็เอา มันน้อยแต่มันก็มีค่านะ เอ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแรงไปแรงไป damage แรงไป เบาได้เบาครับพี่เบาได้เบาเบาได้เบาครับพี่เบา เบาได้เบาครับพี่เบาได้เบา อืม ประกันภัยภัยประกันชีวิต โอ้โหบ้านหลังนี้ดีเอ้า ร้อยบาทก็เอาว่ะ เอ็งมาบ้านหลังนี้อีกแล้วเหรอบ้านหลังนี้ไม่มีอะไรให้เอ็งหรอกไอ้ผี อี รีบซื้อเลยรีบซื้อชิ้นนี้เลยลืมชื่ออีก อะไรวะเครื่องปั่นไฟ เออ ต้องการไฟฟ้าอย่างด่วนมาซื้อเครื่องอัพ เครื่องฟื้นฟูอัตโนมัติอะเครื่องซ่อม เออเครื่องซ่อมมันต้องการมากเพราะมันซ่อมได้ดีกว่าเราซ่อมอีก ซ่อมโหดอะเออซ่อมโหดซ่อม อ้าวไอ้ผีโชช่าง ไอ้ผีนี่ใจมันได้ เอ้าเอ้า ใจมันได้ อือหือเครียดเลยโหดเกิน โหดไปเปล่า มีหมดอะไรบ้างนี่ อันนี้ไม่รู้มันใช้ไงนะเคยลองดูโฆษณาไปหลายรอบแต่ก็ใช้อะไรไม่ได้อันนี้คืออะไร ตายแล้วมันผีเหรอแล้วแนวคืออะไร ใช่ไหมได้ลองเล่นนี้ละกัน ทำไมสิเจ็บเมา มาผีแกนนี่แกเหรอ วันนี้เป็นไง อันนี้หมดแล้ววะลืมอีกอ้อเข้าบ้านหลังนี้ดีกว่า โอ้ยลง บ้านหลังนี้มีพื้นที่เยอะเหมือนกันนะเนี่ย มัวพูดระวังจะโดนผีมาฆ่านะครับเนี่ย รีบวิ่งเสืออย่าวิ่งช้า ผีอาม่าแกนนี่แยบผีอาม่าแกนนี้โคตรโหดเลยแต่ตรงนี้อันนี้ดีตั้งป้อมปืนได้แบบชิวๆเลยเนี่ย ใช้ป้อมปืนยิงมาชิวๆเลย เหมือนจำได้ว่าจะมีบ้านหลังหนึ่งนะที่น่าสงสารหรือว่าคนละแมปน่าจะคนละแมปนะ บ้านที่มีบ้านน่าสงสารอะ คือมันจะเป็น มันจะมีแมปหนึ่งอะเป็นแบบฟ้าฟ้าเออก็จะมีของอย่างนั้นอะ จะมีแบบหนึ่งมีพื้นที่ให้วางสี่ช่องมั้ง เออเออจำไม่ค่อยได้กันแต่ โคตรน่าสงสารเข้าไปอยู่บ้านนั้นแล้วเคยเข้าไปอยู่พอรีบหนีผีพอหาบ้านไม่เจอ เวลาร้านก็หมดแล้วด้วยโคตรสุดยอดเลยตายอย่างเดียว <laughs> มันตายอย่างเดียวเหลือช่องแค่นิดเดียว เอออย่ามัวเมาและรีบซื้อของไอ้หนุ่ม <laughs> เฮ้ยเพื่อนระวังนะเพื่อนขี่ ขี่อาม่าแกเขาโหดนะเฮ้ยเพื่อนเขาระวังตายนะเพื่อน รู้สึกชีวิตไม่ค่อยปลอดภัย รู้สึกชีวิตไม่ค่อยปลอดภัย เอ่อเลยวางเล่นๆแหละอืม บอมปืนหกตัวเล่นๆแหละเออวางเล่นๆ พอพอปืนแค่หกตัวมันเล่นๆเออ <laughs> เก็บตังค์ชิวๆชิวดิวดิวดิววิว เฮ้ยเงินกระเด้งช้ามากเลยนี่ <coughs> อ้าว เฮ้ยเพื่อนระวังนะระวังนะเพื่อนนะ ระวังนะเพื่อนนะมันอันตรายนะเพื่อนนะระวังด้วยนะ รู้สึกอยากออกไงก็ไม่รู้ <laughs> เก็บเงินชิวๆเก็บเงินชิวๆผีไม่มาบุกเราก็เก็บเงินชิวๆคนนี้กำลังโดนยิง เอ้ยเพื่อนคนนี้โดนกำลังโดนตี ที่ป้อมปืนหนึ่งจริงมาดิแรงกันนั่น เพื่อนระวังนะเพื่อนนะ รู้สึกชีวิตไม่ค่อยปลอดภัยยังไงไม่รู้ เอ้ยเบาได้เบาสิใครมาขับรถวะดังชิบเป่งเลย โอ้ยแต่งสิ่งซะเสียงโคตรดัง ปล่อยไปจอยเป็นเท้าจงวิญญาณที่ไม่หายมามายังไงที่จำ อัพไปชิวๆครับแต่ป้อมปืนไม่รู้อัพทำไมในเมื่อผียังไม่มา ก็เพราะว่าผียังไม่มีเอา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  โอ้โหเขาประตูโหดๆกันหมดละแต่ประตูยังกากอยู่เลยอ่ะ ไปแล้วนะทุกคน กลับมาอีกทีผีอยู่ไหนแล้ววะ โอ้โห เงินเด้งซะเยอะเชียว ผีจะตายแล้วนะเฮ้ยไม่ตายโอ้มันไม่ตาย ขอสักหน่อยนะเพื่อนนะ เอ้านึกว่าจะมาบุกบ้านผมอุตส่าห์เตรียมป้อมปืนจำนวนมาก ไว้อัดหน้ามัน <laughs> โดยเล่นหน้ามัน โอ้เคสโด ซื้อไปเรื่อยๆซื้อไปเรื่อยๆซื้อไปเรื่อยๆยาวๆไปยาวไปยาวไป ซื้อไปเรื่อยๆซื้อไปเรื่อยๆยาวๆยาวๆไป <laughs> ซื้อต่อไปซื้อต่อไปซื้อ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 ต่อไปไม่ต้องพูดไอ้ผีบ้าแล้วก็โดนตืบหรอก เอซื้อที่ฮิวมาเลยหนึ่งอย่างโอ้ว้าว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 ของสุดยอดไปเลยว้าวสุดยอดไปเลย ทำไมรู้สึกทำแบบนี้มันรู้สึกกว่าส <laughs> กว่าส้นเท้ายังไงไม่รู้ว่าเพื่อนตู นี่นะเพื่อนเดี๋ยวเราช่วย ขายของของเธอให้นะเพื่อน อยากรู้มันนอนอยู่แล้วมันขายของคนอื่นได้ยังไง หลักฟิสิกส์มันอยู่ไหนนอนอยู่แล้วขายของคนอื่นได้ แจ๋ว เอ้าอ๋ออันนี้หมดอ้าวเฮ้ยไอคนไอเพื่อนชั่วมันเป็นผีได้ไงไอคนชั่วไอคนเลว มาดิมาดิมาดิใครกลัววะก็มาดิก็มาดิอัพป้อมปืนโชว์มาดิจะทำไมอะก็อัพป้อมปืนโชว์อะครับ ก็มาดิไอผีชั่วนี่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 อะโดดิอะโดดิโดดิอะโดดิโดดิโดดิเฮ้อ ตีไม่เข้าวะดิป้อม ที่ฮิวพี่มันดีนะครับน้อง อะโดเดโดเดอะโดเดโดเดโดเด โอ้ก็จะตีเหมือนกันนั่นเนี่ยผมเนี่ย <laughs> เอากลับมาอีกเอาเอาเอากลับมาโดนตีเอาเอากลับมาโดนยิงฟรีแล้วนี่ เอาป้อมปืนโชว์เลยเอาเอาโดนยิงเอาชิวๆ เฮ้ยไม่ชิวแล้วไม่ชิวแล้วอะ เย้ดีมาก